กับ SawEsanBanthung นะคะเมื่อนี้พางออกมาเบิ่งบรรยากาศยามเย็นที่ถนนสายชลมารควิถีจังหวัดชลบุรีนะคะ จะเป็นถนนสายเรียบชายทะเล เบิ่งดูค่ะบรรยากาศยามแลงแบบเนี้ยค่ะ ก็จะมี ร้านค้าพวกอาหารทะเลจังซี้นะคะมาเรียงรายตามแบบ ตามรอบถนนไปเลย มันก็จะมีช่วง มันจะมีช่วงให้แบบรถจอดขายของประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นที่ถ้าเกิดว่าผู้ใดว่างเว้นจากการทำงานก็สามารถมานั่งพักผ่อนได้ ก็จะมีเป็นช่วงนะคะ พู้นสุดสายแล้วค่ะทั้งพุ่นก็จะเป็น ที่แบบ ทั้งพุ่นจะเป็นตลาดหน้าศาลอันนี้จะเป็นถนนชลมารควิถี จะออกมานั่งกินลมชมวิวอยู่ริมชายทะเลแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะเป็นภาพบรรยากาศยามเย็น